สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ หลายท่านตกแต่งสวนด้วยการตัดกิ่งไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะหาที่ทิ้งยากลำบากนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะปล่อยให้มันแห้ง แล้วก็เอาใบไม้ที่มันแห้งๆเนี่ยนะครับ ไปเป็นปุ๋ย ไปรองก้นหลุมหรือว่าเอาไปโรยทั่วๆตรงที่เราปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นปุ๋ย แต่วันนี้ผมมีวิธีที่จะทำให้เขาเนี่ยเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้น ไปดูด้วยกันเลยครับ หลังจากที่เราตัดกิ่งมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการแยกใบออกจากกิ่ง กิ่งนั้นจะมีอยู่2ประเภทครับ คือกิ่งใหญ่กับกิ่งเล็ก กิ่งเล็กให้อยู่กับใบ ส่วนกิ่งใหญ่ก็แยกออกต่างหากครับ ไปเลย เสร็จแล้วครับสำหรับการแยกใบกับกิ่ง กิ่งเล็กกับใบอยู่ที่นี่ ส่วนกิ่งใหญ่อยู่ที่โน่น กิ่งใหญ่เนี่ยผมจะเอาไปทำเป็นถ่านชาโค แล้วก็ใบกับกิ่งเล็กอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรตามไปด้วยกันเลยครับ และนี่ก็คือบ่อดินที่ผมขุดเอาไว้นะครับเนี่ยครับ ความกว้างความลึกจะลึกเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเศษใบไม้ที่เราจะเอาลงไปนะครับ ส่วนที่เป็นหน้าดินผมขุดขึ้นไว้ฝั่งนี้ ส่วนที่เป็นก้นลึกๆนะครับ ผมเอาไว้ฝั่งนี้แยกเอาไว้ สาเหตุเป็นเพราะอะไรผมจึงแยก เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ ผมจะนำใบไม้ใส่ลงไปในหลุมเลยนะครับ สำหรับผมบ่อนี้ผมขุดเอาไว้เพื่อที่จะลงพืชยืนต้นครับ สำหรับการขุดหลุมของผมนะครับ ผมขุดเอาหน้าดินนะครับมาไว้ฝั่งนี้ ส่วนดินที่อยู่ข้างล่างผมเอาไว้ฝั่งโน้น เพราะว่าเวลาผมจะเกลี่ยดินลงไปนะครับ ผมจะเอาดินที่เป็นหน้าดินเนี่ยลงไปก่อน เพราะว่าที่หน้าดินเนี่ยนะครับ มันมีปุ๋ยอินทรีย์เยอะแยะเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินชั้นล่างนะครับกลบลงไปครับ ผมพลิกดินข้างบนลงไปอยู่ข้างล่าง และเอาดินข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบน เพื่อที่จะบำรุงเขาต่อไปในอนาคตนะครับ ผมจะเอาปุ๋ยหมักนะครับ มาบำรุงเขาที่ตรงนี้ที่ข้างหน้านี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นดินข้างล่างนั่นเอง คราวนี้เราก็จะมีดินที่มีสารอาหารอยู่ที่ข้างล่าง ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นบนด้วยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีในการที่จะจัดการกับกิ่งไม้ที่เราตกแต่งสวนนะครับ ท่านมีวิธีการที่จะจัดการกับกิ่งไม้ เศษใบไม้ที่เราตกแต่งสวนอย่างไร เชิญนะครับ คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ